สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หลุดบาป รายการที่จะพาคุณไปค้นหาความจริง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องบุญ บาป กรรม สวรรค์และนรก วันนี้ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามที่อาจทำให้หลายคนสะดุดใจ คุณเคยสงสัยไหมว่า เราต่างก็ทำบุญกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะใส่บาตรทำทาน สร้างวัด สร้างโบสถ์ แต่ทำไมชีวิตเรายังรู้สึกว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก ทำไมบางคนทำบุญใหญ่มาก แต่ผลบุญที่เห็นกลับไม่ยิ่งใหญ่อย่างที่หวัง และในขณะเดียวกัน บางคนแทบไม่เคยทำบุญใหญ่เลย แต่กลับดูเหมือนมีชีวิตที่ราบรื่น สว่างไสว เหมือนมีบุญคุ้มครอง คำตอบอาจอยู่ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ว่ามีบุญบางอย่างที่ผู้คนส่วนใหญ่มักพลาด ไม่ค่อยได้ทำ และนั่นแหละคือบุญที่แท้จริง มีพลังแรงอย่างคาดไม่ถึง เวลาเราพูดถึงการทำบุญ คนส่วนใหญ่จะนึกถึงการถวายทาน เช่น ใส่บาตรพระตอนเช้า นำเงินไปช่วยเหลือวัด หรือบริจาคสิ่งของให้คนยากจน ภาพเหล่านี้คือภาพจำของคำว่าทำบุญ แต่ในพระพุทธศาสนา ความหมายของบุญกว้างกว่านั้นมาก พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า บุญไม่ใช่มีแค่การให้ทานเท่านั้น แต่มีสิ่งที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ หรือแหล่งกำเนิดบุญ ซึ่งมีถึง 10 อย่างด้วยกัน และในบรรดา 10 ข้อนี้ มีข้อที่คนส่วนใหญ่แทบไม่รู้จัก หรือมักมองข้ามไป จนทำให้พลาดบุญใหญ่ที่แท้จริงไปอย่างน่าเสียดาย ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณใส่บาตรพระทุกวัน แต่ในใจคุณยังไม่เคยให้อภัยใคร คุณยังมีความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาอยู่เต็มหัวใจ คุณคิดว่าบุญจากการใส่บาตรนั้น จะพอที่จะชำระจิตใจให้สว่าง หรือถ้าคุณสร้างโบสถ์ใหญ่โต แต่ไม่เคยยินดีเมื่อเห็นคนอื่นทำบุญ บุญนั้นจะมีพลังจริงหรือไม่ คำถามเหล่านี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า บุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของหรือเงินทองที่เราให้ แต่อยู่ที่คุณภาพของใจ และอยู่ที่ว่าเราทำบุญครบถ้วนตามหลักหรือไม่ ในพระพุทธศาสนา บุญกิริยาวัตถุ10มีดังนี้ 1. การให้ทาน 2. การรักษาศีล 3. การภาวนา 4. การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน 5. การช่วยเหลือรับใช้ผู้อื่น 6. การแบ่งบุญให้ผู้อื่น 7. การอนุโมทนาบุญในสิ่งที่ผู้อื่นทำ 8. การฟังธรรม 9. การแสดงธรรม 10. การทำความเห็นให้ตรง หลายคนอาจคุ้นเคยเพียงข้อแรก ๆ เช่น ทาน ศีล ภาวนา แต่กลับมองข้ามข้อที่เหลือ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็เป็นบุญใหญ่เช่นกัน โดยเฉพาะข้ออนุโมทนาบุญและให้อภัย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย แต่คนมักพลาดไม่ทำ ยกตัวอย่างง่าย ๆ เวลาเราเห็นเพื่อนโพสต์ภาพใส่บาตร เราอาจจะกดไลค์เฉยๆ หรือบางครั้งก็เฉยเมย ไม่ได้คิดยินดีด้วย แต่จริงๆ แล้ว ถ้าเราตั้งใจอนุโมทนา ยินดีในบุญที่เพื่อนทำ นั่นก็คือบุญที่เราได้ด้วยทันที โดยไม่ต้องเสียเงินทองแม้แต่บาทเดียว แต่เพราะเราไม่รู้ เราจึงพลาดบุญนี้ไปอย่างน่าเสียดาย อีกเรื่องคือการให้อภัย หลายครั้งเราเลือกที่จะเก็บความโกรธ ความเกลียดไว้ในใจ เพราะคิดว่าไม่คุ้มที่จะให้อภัย แต่การให้อภัยคือการปลดปล่อยใจของเราเอง และเป็นบุญที่แรงมาก จนเปลี่ยนชีวิตได้ แต่คนส่วนใหญ่กลับพลาดไม่ได้ทำ ลองสมมติภาพตามนะครับ มีชายคนหนึ่งชื่อมานพ เขาเป็นคนทำบุญใหญ่เสมอ ชอบสร้างวัด สร้างโบสถ์ ใส่บาตรทุกวัน แต่ในใจของเขามีความโกรธฝังแน่น เขาโกรธเพื่อนเก่าที่เคยหักหลัง และไม่เคยให้อภัยแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บุญใหญ่ที่เขาทำมากมาย จึงไม่สามารถทำให้ใจเขาสว่างได้เต็มที่ เพราะมีไฟแห่งความโกรธเผาไหม้อยู่เสมอ ตรงกันข้าม มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อแม่คำ เธอไม่มีเงินมากพอที่จะทำบุญใหญ่ แต่เธอให้อภัยลูกหลานที่ทำผิดกับเธอ เธอยินดีในบุญที่คนอื่นทำ และเธอตั้งใจฟังธรรมจากพระในวัดเสมอ บุญผลจากสิ่งเล็กน้อยที่เธอทำกลับทำให้ใจเธอเบาสบาย และเธอมีชีวิตที่สงบมากกว่ามานพผู้ทำบุญใหญ่เสียอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้บุญเล็กน้อยที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ก็สามารถปิดประตูอบายได้คำนี้ยืนยันชัดว่า อย่ามองข้ามบุญเล็กๆ ที่ทำได้ง่าย เพราะบุญเหล่านี้แหละ ที่ผู้คนส่วนใหญ่มักพลาด และไม่ได้ทำ ในช่วงแรกนี้ ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่า การทำบุญไม่ใช่เรื่องของการถวายของ หรือการให้เงินทอง แต่คือการเปลี่ยนใจของเราให้ผ่องใส บุญที่แรงที่สุดบางครั้ง ไม่ใช่บุญที่ต้องใช้เงินมหาศาล แต่คือบุญที่เราอาจทำได้ง่าย ๆ ในทุกวัน เช่น การให้อภัย การยินดีในบุญของผู้อื่น หรือแม้แต่การนั่งฟังธรรมอย่างตั้งใจ แต่เพราะเราไม่รู้ เราจึงพลาดบุญเหล่านี้ไป ดังนั้น วันนี้ผมอยากให้คุณเริ่มถามตัวเองว่า ในชีวิตที่ผ่านมา คุณได้ทำบุญครบถ้วนตามที่พระพุทธเจ้าสอนหรือยัง หรือว่าคุณกำลังทำบุญเพียงบางข้อ แล้วพลาดบุญที่แรงที่สุดไปโดยไม่รู้ตัว และในช่วงถัดไป เราจะไปดูรายละเอียดชัดๆว่า บุญข้อใดบ้างที่คนส่วนใหญ่มักพลาด พร้อมตัวอย่างจากพระไตรปิฎกที่จะทำให้คุณเห็นว่า แม้บุญเล็กน้อยที่ทำด้วยใจจริง ก็มีพลังมากกว่าที่คุณเคยคิด
ถ้าคุณผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวธรรมะที่เล่าฟังง่าย เข้าใจได้แบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลงทุกวันครับ
เมื่อในช่วงแรกเราได้ปูพื้นแล้ว ว่าบุญไม่ได้มีเพียงทาน ศีล ภาวนา แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญญกิริยาวัตถุ หรือทางแห่งการทำบุญมีถึง 10 ประการ สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะเป็นคำสอนตรงจากพระไตรปิฎกที่ชี้ให้เห็นว่า โอกาสในการสร้างบุญนั้นมีมากมายกว่าที่คนทั่วไปคิด แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ คนส่วนใหญ่ทำเพียงไม่กี่ข้อ และพลาดบุญใหญ่ไปโดยไม่รู้ตัว บุญญกิริยาวัตถุ 10 มีดังนี้ 1. ทานมัย การให้ทาน 2. ศีลมัย การรักษาศีล 3. ภาวนามัย การเจริญภาวนา 4. อปจายนะมัย การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน 5. เวยาวัจจะมัย การช่วยเหลือรับใช้ผู้อื่น 6. ปัตติทานมัย การอุทิศบุญให้ผู้อื่น 7. ปัตตานุโมทนามัย การอนุโมทนาบุญ ยินดีในบุญของผู้อื่น 8. ธรรมสวนะมัย การฟังธรรม 9. ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรม แบ่งปันความรู้ธรรมะ 10. ทิฏฐุชุกรรม คือการทำความเห็นให้ตรง คือการปรับความคิด ความเชื่อให้ถูกต้องตามหลักธรรม ใน 10 ข้อนี้ ข้อที่ 1 ถึง 3 เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ใส่บาตร รักษาศีล ทำสมาธิ คนพุทธจำนวนมากทำกันเป็นประจำ แต่ข้อที่ 4 ถึง 10 นี่แหละ ที่ผู้คนมักพลาดไป ทั้งที่เป็นบุญใหญ่ไม่แพ้กัน ข้อที่ 4 อปจายนะ การอ่อนน้อมถ่อมตน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่รู้จักถ่อมตน ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย การอ่อนน้อมเป็นบุญเพราะเป็นการลดอัตตา ลดความถือตัว แต่คนส่วนใหญ่มักไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนี้ เราอาจทำบุญด้วยเงินทอง แต่ถ้าในใจยังเต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง บุญนั้นก็ไม่แรงพอ เพราะใจยังมัวหมองด้วยทิฏฐิมานะ ลองสังเกตดู คนที่ถ่อมตนมักมีแต่คนอยากเข้าใกล้ และได้รับความช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ นั่นคือผลบุญของการอ่อนน้อม ข้อที่ 5 เวยาวัจจมัย การช่วยเหลือรับใช้ผู้อื่น บุญนี้ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว แต่ใช้แรงใช้ใจในการช่วยคนอื่น เช่น ช่วยเก็บกวาดวัด ช่วยงานสาธารณะ หรือแม้แต่ช่วยเพื่อนบ้านที่เดือดร้อน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดช่วยเหลือผู้อื่น ผู้นั้นย่อมได้บุญมาก แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่ค่อยทำ เพราะคิดว่าบุญต้องทำด้วยเงิน จึงพลาดโอกาสทำบุญที่แท้จริงไป ข้อที่ 6 ปัตติทานมัย การอุทิศบุญ นี่ก็เป็นอีกข้อที่คนพลาดมาก เราทำบุญเสร็จแล้วไม่อุทิศบุญให้ใคร คิดว่าไม่จำเป็น แต่จริงๆแล้ว การอุทิศบุญคือการแบ่งปันกุศลผลบุญไปยังผู้ล่วงลับ หรือผู้ที่เรารัก แม้บุญจะไม่สามารถโอนกันตรงๆได้ แต่การอุทิศบุญเป็นการทำให้ใจเราเต็มไปด้วยเมตตา และเมตตานั้นคือบุญที่แรงมาก ข้อที่ 7 ปัตตานุโมทนามัย การอนุโมทนาบุญ ยินดีในบุญของผู้อื่น นี่คือบุญที่คนพลาดมากที่สุด เพราะไม่รู้ว่าการยินดีในบุญของคนอื่น ก็คือบุญของเราเช่นกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดอนุโมทนา ผู้นั้นย่อมได้บุญเท่ากับผู้ทำ แต่เรามักไม่ทำ เราเห็นคนอื่นทำบุญ เราอาจอิจฉาหรือเฉยเมย ผลคือเราพลาดบุญไปทันที ทั้งที่เพียงคิดยินดีด้วย ใจก็สว่าง และบุญก็เกิดขึ้นแล้ว ข้อที่ 8 ธรรมสวนะมัย การฟังธรรม หลายคนไม่เห็นค่าของการฟังธรรม คิดว่าไม่จำเป็น แต่การฟังธรรมคือการเปิดใจรับแสงสว่างทางปัญญา ในพระสูตรกล่าวว่า ผู้ฟังธรรมย่อมได้บุญมาก เพราะธรรมะเป็นอาหารของใจ ใครที่ได้ฟังธรรม ใจย่อมเจริญและผ่องใส ข้อที่ 9 ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรม นี่ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเป็นพระเทศอย่างเดียว แต่รวมถึงการแบ่งปันข้อคิดดีๆ ธรรมะเล็กน้อยให้เพื่อน ให้ครอบครัว ใครที่ได้ประโยชน์ ใจเราเองก็ได้บุญทันที แต่เพราะเราคิดว่าต้องเป็นพระถึงจะเทศได้ เลยพลาดบุญนี้ไป
ข้อที่ 10 ทิฏฐุชุกรรม คือการทำความเห็นให้ตรง คือการปรับความคิด ความเชื่อให้ถูกต้องตามหลักธรรม เช่น การเลิกเชื่อเรื่องผิดๆที่ทำให้เราหลงทาง การหันมาเข้าใจเรื่องกรรม เรื่องบุญ เรื่องบาป อย่างถูกต้อง การทำความเห็นให้ตรง คือการปิดประตูบาป และเปิดทางให้บุญเกิดขึ้นอย่างแท้จริง เมื่อเราดูครบทั้ง 10 ข้อ จะเห็นว่าหลายข้อคือสิ่งที่ทำได้ง่ายมาก ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ แต่คนส่วนใหญ่กลับมองข้าม เพราะเราถูกปลูกฝังให้คิดว่า บุญเท่ากับการให้เงิน การถวายสิ่งของ ทั้งที่จริงแล้ว บุญอยู่รอบตัวเรา และทำได้ทุกเวลา ตัวอย่างจากพระสูตร มีชายจนคนหนึ่งไม่มีเงินใส่บาตร แต่เมื่อเห็นคนอื่นถวายทาน เขาตั้งใจอนุโมทนา ยินดีในบุญนั้น ผลก็คือเขาก็ได้บุญเช่นกัน และบุญนั้นแรงจนทำให้เขามีชีวิตดีขึ้นในชาติต่อมา เรื่องนี้ตอกย้ำชัดว่า บุญไม่ได้จำกัดอยู่ที่เงิน แต่เกิดจากใจที่สว่างด้วยศรัทธา ตรงกันข้าม มีเศรษฐีผู้หนึ่งถวายทานมากมาย แต่ทำด้วยใจโอ้อวด หวังชื่อเสียง ผลบุญที่ได้จึงน้อยมาก เรื่องนี้สะท้อนว่า ขนาดของบุญไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่ใจ ถ้าใจมัวหมอง บุญก็เบาบาง ถ้าใจผ่องใส แม้เพียงยินดีในบุญคนอื่น บุญก็แรงมหาศาล ในช่วงนี้เราได้เห็นชัดแล้วว่า บุญที่คนส่วนใหญ่มักพลาดคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นการอ่อนน้อม การช่วยเหลือ การอุทิศบุญ การอนุโมทนา การฟังธรรม การแสดงธรรม และการปรับความเห็นให้ตรง ทั้งหมดนี้คือโอกาสสร้างบุญที่อยู่รอบตัวเรา แต่เพราะเราไม่รู้เราจึงพลาดไป ดังนั้นผมอยากฝากให้คุณลองสำรวจชีวิตตัวเองว่า คุณทำบุญเพียงข้อที่คุ้นเคย หรือคุณพลาดบุญอีกหลายข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่ามีอานุภาพแรงไม่แพ้กัน และในช่วงถัดไป เราจะไปฟังเรื่องเล่าจากคัมภีร์และตำนาน ที่จะทำให้คุณเห็นเป็นภาพชัดๆว่า บุญเล็กๆที่คนมักพลาด เมื่อทำจริงๆแล้ว สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้อย่างไร
หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่า บุญกิริยาวัตถุ10 ข้อ คือทางสร้างบุญที่แท้จริง และเห็นแล้วว่าหลายข้อเรามักพลาดไป คราวนี้ผมจะขอเล่าเรื่องราวจากพระสูตรและชาดก ที่ทำให้เราเข้าใจเป็นภาพจริงว่า บุญที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับส่งผลใหญ่ยิ่งกว่าที่เราคิด เรื่องที่หนึ่ง คนยากจนผู้ได้บุญจากการอนุโมทนา มีเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกว่า ในสมัยพุทธกาล มีชายยากจนผู้หนึ่งชื่อนันทะ เขาไม่มีทรัพย์ ไม่มีโอกาสถวายทานกับพระเหมือนคนอื่น วันหนึ่ง เขาเดินผ่านวัด เห็นชาวบ้านมากมายพากันถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ เขารู้สึกยินดีอย่างจริงใจ คิดในใจว่า ช่างเป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินที่คนทั้งหลายได้ทำบุญ แล้วเขาก็ยกมือไหว้และอนุโมทนา แม้ว่าเขาไม่ได้ถวายทานเลย แต่ในพระสูตรกล่าวว่า ผลบุญจากการอนุโมทนาทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และในชาติถัดมา เขาได้เกิดเป็นเศรษฐีผู้มีทรัพย์สินมากมาย เหตุผลก็เพราะใจที่ยินดีในบุญของผู้อื่น บุญนี้จึงกลายเป็นสะพานพาเขาข้ามจากความยากจนไปสู่ความมั่งคั่ง นี่คือตัวอย่างชัดเจนว่า บุญจากการอนุโมทนาไม่ควรมองข้ามเลย เพราะพระพุทธเจ้าตรัสเองว่า ผู้ใดอนุโมทนา ผู้นั้นย่อมได้บุญเท่ากับผู้ทำ เรื่องที่สอง การอุทิศบุญให้ผู้ล่วงลับ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญคือเรื่องของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งแคว้นมคธ ท่านเคยมีญาติที่ตายไปแล้วไปเกิดในเปรตวิสัย ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ยาวนาน พระเจ้าพิมพิสารได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า จะช่วยญาติที่ลำบากได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ พระเจ้าพิมพิสารจึงทำบุญใหญ่ และตั้งใจอุทิศบุญไปให้ญาติผู้ล่วงลับ ทันทีที่บุญนั้นถึง ญาติเหล่านั้นก็พ้นจากเปรตวิสัย กลายเป็นผู้มีความสุข เรื่องนี้ทำให้คนทั้งหลายตระหนักว่า การอุทิศบุญนั้นเป็นสิ่งสำคัญ และมีอานุภาพจริง แต่ทุกวันนี้หลายคนทำบุญแล้วไม่อุทิศบุญเลย หรือบางทีก็ทำเพียงตามพิธีโดยไม่ตั้งใจ หากเราทำด้วยใจจริง ผลบุญย่อมแรงและส่งไปได้ถึง เรื่องที่ 3 การอ่อนน้อมถ่อมตนของพระอานนท์ ในพระสูตรยังเล่าถึงพระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถาก ท่านเป็นผู้มีปัญญาเลิศ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เคยโอ้อวดว่าตนใกล้ชิดพระพุทธเจ้าเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าพระภิกษุจะอาวุโสน้อยกว่าหรือมากกว่า พระอานนท์ก็ปฏิบัติด้วยความเคารพเสมอ เพราะบุญจากความอ่อนน้อมทำให้พระอานนท์เป็นที่รักทั้งของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์และชาวบ้าน บุญนี้ทำให้ชื่อเสียงของท่านสืบต่อยาวนาน คนทั้งหลายยังยกย่องจนถึงปัจจุบัน ตรงกันข้าม คนที่หยิ่งผยองมักสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว และผลกรรมจากความหยิ่งนั้นก็นำทุกข์มาให้เสมอ เรื่องที่ 4 การช่วยเหลือเล็กน้อยแต่ผลใหญ่ ในชาดกเรื่องหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเดินทางไกล เห็นพระภิกษุกำลังจะล้มเพราะหิวโหย เขาจึงยื่นข้าวเพียงกำมือเดียวให้ แม้จะเป็นของเล็กน้อย แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญนั้นใหญ่ยิ่ง เพราะเกิดจากใจที่เต็มไปด้วยเมตตา ผลบุญจากการช่วยเหลือเล็กน้อยนั้นทำให้ชายผู้นี้ในชาติถัดมา ได้เป็นกษัตริย์ผู้ครองเมืองใหญ่ แสดงให้เห็นว่า ไม่ต้องรอให้รวยหรือพร้อมมากๆ เราก็สร้างบุญได้ เรื่องที่ 5 ธรรมเทศนามัย การแบ่งปันธรรมะ อีกเรื่องหนึ่ง มีหญิงชราผู้หนึ่งไม่รู้หนังสือ แต่เธอได้ยินพระเทศเรื่องความไม่เที่ยง แล้วนำไปเล่าให้ลูกหลานฟัง เธอพูดเพียงว่า ทุกสิ่งไม่ยั่งยืน อย่าประมาท แม้จะเป็นคำเรียบง่าย แต่ลูกหลานก็ได้สติ และหันกลับไปทำความดี พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้จะเพียงย้ำธรรมะเล็กน้อยแก่ผู้อื่น ก็ถือเป็นธรรมเทศนาใหม่ และได้บุญไม่น้อยกว่าการถวายทานเลย เมื่อฟังเรื่องราวเหล่านี้ เราจะเห็นว่า บุญที่คนพลาดเช่นการอนุโมทนา การอุทิศบุญ การอ่อนน้อมถ่อมตน การช่วยเหลือเล็กน้อย หรือการแบ่งปันธรรมะทั้งหมดนี้ จริงๆแล้วเป็นบุญใหญ่ที่ส่งผลแรงมาก เพียงแต่เราไม่ค่อยทำกันเพราะเรามองข้าม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าดูหมิ่นบุญเพียงเล็กน้อย เพราะสายน้ำใหญ่ก็เกิดจากหยดน้ำเล็กๆที่รวมกัน เช่นเดียวกัน อย่าคิดว่าการยกมือไหว้ ยิ้มแย้ม อนุโมทนาหรือแบ่งธรรมะเป็นเรื่องเล็ก เพราะสิ่งเหล่านี้รวมกันแล้วกลายเป็นบุญมหาศาล ที่อาจเปลี่ยนชีวิตเราได้ทั้งชีวิต ในช่วงนี้เราจึงได้เห็นเป็นภาพจริงว่า บุญเล็กน้อยที่ผู้คนมักพลาดนั้น เมื่อทำจริงๆ แล้วกลับกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และในช่วงถัดไป เราจะมาสรุปชัดๆว่าทำไมบุญเหล่านี้ถึงมีอานุภาพแรง และถ้าเรานำไปใช้จริงจะเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างไรบ้าง
เมื่อเราได้เห็นแล้วว่าบุญเล็กน้อยที่คนส่วนใหญ่มักพลาดนั้น กลับเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่และมีผลมากเพียงใด คราวนี้ผมอยากให้เรามาเจาะลึกว่าทำไมบุญเหล่านี้ถึงมีอานุภาพแรง ทำไมจึงลบกรรมเก่าได้เร็ว และเราจะทำให้กลายเป็นวิถีชีวิตได้อย่างไร 1. ทำไมบุญที่เล็กน้อยถึงแรงได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า เจตนาเป็นตัวกรรม หมายความว่า การกระทำทุกอย่างไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ สิ่งที่กำหนดผลบุญผลกรรมจริงๆ คือเจตนา หากใจเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา ปิติ ยินดี ความจริงใจ แม้เพียงยกมือไหว้ อนุโมทนา หรือยื่นน้ำเพียงขันเดียว ก็สามารถสร้างบุญมหาศาลได้แล้ว บุญเหล่านี้แรง เพราะใจของเราสะอาด ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการหวังผลตอบแทนมากๆ ทำให้บุญนั้นตรง สว่าง และส่งผลทันที ต่างจากบางครั้งที่เราทำบุญใหญ่ แต่ใจเต็มไปด้วยความคาดหวัง ความอยากได้ชื่อเสียง หรือหวังผลอย่างเดียว บุญเช่นนั้นจึงไม่แรงเท่า 2. บุญเหล่านี้ช่วยลบกรรมได้ไวอย่างไร ในพระสูตรกล่าวว่า การทำบุญย่อมมีพลัง คล้ายกับการทำไฟ ที่เผาผลาญสิ่งเก่า หากใจเราเปิดสว่าง ทำบุญด้วยเจตนาเต็มเปี่ยม บุญนั้นสามารถเป็นดั่งแสงไฟที่ดับความมืดของกรรมเก่าได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ คนที่เคยทำกรรมหนัก เช่นเคยพูดคำหยาบ เคยโกรธ หรือเคยทำร้ายผู้อื่น แต่เมื่อหันมาทำบุญด้วยความอ่อนน้อม ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเมตตาจริงๆ กรรมเก่าก็เหมือนถูกตัดกำลัง เพราะจิตใหม่ที่เต็มไปด้วยบุญเข้ามาแทนที่ นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าจึงย้ำว่า อย่ามองข้ามบุญเล็กน้อย เพราะบางครั้งมันมีพลังล้างใจเราได้เร็วกว่าบุญใหญ่ ที่ทำเพราะอยากได้ผลตอบแทนเสียอีก
3. บุญที่พลาดบ่อย คือบุญที่ใกล้ตัว สิ่งที่น่าแปลกคือ บุญที่คนเราพลาดมักจะเป็นสิ่งใกล้ตัวที่สุด เช่นการอนุโมทนา การอุทิศบุญ การอ่อนน้อม การยิ้มและช่วยเหลือเล็กๆ หรือการแบ่งธรรมะ เหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องมีทรัพย์มากมาย แต่กลับเป็นบุญที่แรงมาก ทำไมเราจึงพลาด เพราะเรามักคิดว่าบุญต้องยิ่งใหญ่ ต้องถวายเงินก้อนใหญ่ ต้องสร้างวัด ต้องถวายภัตตาหารมากๆ ถึงจะได้บุญ ทั้งที่จริงแล้ว พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกการกระทำที่มีเจตนาบริสุทธิ์ล้วนเป็นบุญ ดังนั้นสิ่งที่ควรทำไม่ใช่การรอโอกาสใหญ่ แต่คือการเก็บบุญจากเรื่องเล็กๆ ใกล้ตัวทุกวัน เพราะสิ่งนี้แหละที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้จริง 4. วิธีนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราไม่พลาดอีกต่อไป เรามาลองดูว่าในชีวิตประจำวัน เราจะสร้างบุญเหล่านี้ได้อย่างไร การอนุโมทนา เมื่อเห็นใครทำความดี ไม่ว่าถวายทาน รักษาศีล หรือทำงานเพื่อสังคม ให้เรายกมือ อนุโมทนาด้วยใจจริงๆ แค่พูดว่า ดีมาก ขอให้ผลบุญส่งผลแก่เขา ใจเราก็ได้บุญแล้ว การอุทิศบุญ หลังจากทำบุญใดๆ อย่าลืมตั้งใจอุทิศบุญให้ผู้ล่วงลับ ญาติ หรือแม้แต่เจ้ากรรมนายเวร บอกว่าขออุทิศบุญนี้ให้ แล้วนึกถึงด้วยใจจริง บุญก็จะไปถึงได้ ความอ่อนน้อมถ่อมตน เริ่มจากการยกมือไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้พระ ฟังผู้อื่นด้วยความเคารพ การลดทิฐิ และถ่อมตัวคือบุญที่เปลี่ยนใจเราได้ทันที การช่วยเหลือเล็กน้อย ใครตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเขาได้ก็ช่วย ไม่ต้องมาก เพียงยื่นน้ำ แบ่งข้าว หรือให้กำลังใจ นั่นคือบุญแล้ว การแบ่งปันธรรมะ เวลาเราได้ข้อคิดหรือคำสอนดีๆ ให้นำไปบอกต่อ อย่างน้อยกับคนในบ้าน คำเตือนเพียงเล็กน้อย อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้เลย 5. สรุปสุดท้าย บุญเล็กน้อยแต่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่ามองข้ามบุญเพียงเล็กน้อย เพราะหยดน้ำทีละหยดย่อมเต็มโอ่งฉันใด บุญเล็กน้อยก็ย่อมเต็มใจฉันนั้น ดังนั้นจงอย่าปล่อยผ่านบุญใกล้ตัวอีกต่อไป เก็บให้ครบ อนุโมทนา อุทิศบุญ อ่อนน้อม ช่วยเหลือ และแบ่งธรรมะ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตนี้ไม่เคยมืดมน เพราะแสงบุญอยู่รอบตัวเราเสมอ ร่วมเป็นกำลังใจให้เราได้ทำสื่อดีๆ ออกมาให้ทุกท่านได้ฟัง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ดียิ่งขึ้น หากคุณชอบ กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ ในตอนหน้า แล้วพบกันครับ